อาการเสียไม่ดังทั้งสองข้าง เอ็น เอส สองพันสี่ Power Amp Class AB จากค่าย NS Music เป็น Power Amp ที่อายุประมาณ สิบ ปีเห็นจะได้ เพราะเป็นรุ่นแรก ๆ ของ NS Music เลยนะ ไม่ว่าจะ สิบ ปีหรือ ยี่สิบ ปีก็ซ่อมให้ฟรีทุกอาการคิดเพียงแค่ค่าอะไหล่แล้วก็ค่าขนส่ง เปิดผ่านหลอดก่อน ลองดูปั๊บ ไฟไม่สว่าง อ่า เครื่องเปิดติดภาคจ่ายไฟน่าจะยังดีอยู่ เปิดฝาออกมา ภาคจ่ายไฟดีก็คือพัดลมยังหมุนอยู่ ภาคจ่ายไฟตรงนี้ส่วนเนี้ยดี เดี๋ยวลองเสียงดีกว่า มิกเซอร์เสียบไปแล้วนะ ข้างซ้ายข้างขวา เดี๋ยวลองเร่งข้างซ้ายนะ อ๋อ อ่า เสียงมานะ ได้ยินใช่ไหม แต่เสียงมันเบา เสียงมันเบา เดี๋ยวลองข้างขวา อ่ะ เหมือนกัน อ่า เสียงมันเบา อ๋อ โอเค สันนิษฐานว่าเป็นที่ volume ครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยน volume ถ้าเปลี่ยน volume หายก็คือจบ เพราะว่าหลอดอะไม่สว่าง หลอดไม่สว่างก็คือแสดงว่าไม่มีอะไรช็อต ภาคจ่ายไฟจ่ายปกติ พัดลมหมุนปกติ ทุกอย่างมันปกติแหละ ถ้าหลอดสว่างอะแสดงว่ามีส่วนของภาคขยายหรือส่วนไหนอะช็อตอยู่แต่มันไม่มีอะไรช็อตไง และเสียงมันก็ดังนะ แต่มันแค่ออฟแอฟออฟแอฟมันมีออฟแอฟออฟแอฟอยู่นะ เดี๋ยวลองเปลี่ยน volume เปลี่ยน volume เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะลองให้ดู น่าจะดีแล้วแหละ
ไม่รู้ ไม่รู้เธอเป็นใคร
อ่า ดังแรงกว่าเดิมแล้ว
แต่ฉันไม่เป็นไร นะเธอ
จบเคสนี้ไม่มีค่าซ่อมมีเพียงแค่ค่า volume สองตัว แล้วก็ค่าขนส่งกลับไป ไม่ว่านานแค่ไหนเราก็ยังรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานอยู่แล้ว ถ้าท่านยังใช้เครื่องของ NS Music รับประกันให้ในที่นี้ก็หมายถึงอย่างที่ผมทำนี่แหละคือจะไม่มีค่าซ่อมปกติค่าซ่อมอ่ะค่ายอื่นก็เริ่มต้น สามร้อย บาท แต่เนี้ยผมก็ซ่อมให้ฟรีคิดเพียงแค่ค่าอะไหล่และก็เพียงแค่ค่าขนส่งกลับไปเท่านั้นเอง หวังว่าเคสนี้จะเป็นประโยชน์ เพราะว่ามันเกิดได้กับ power amp ทุกตัว สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับ power amp รุ่นอื่นได้ แต่ถ้าใครอยากได้ประกันดีๆ อะไรแบบเนี้ย ก็ต้องมาที่ NS Music เราจะดูแลหลังการขายให้ท่านประมาณนี้ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ Power Amp Class AB Class D ของ NS Music ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆท่านด้วยนะครับ
ว่าเคยเจอกันครั้งคราวความรักของเธอสั้นแต่ว่าของฉันยาวของเธอสั้นแต่ว่าของฉันยาว I got to going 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 now แค่มองตาก็รู้ใจว่าเราต้องการอะไรจากเงินทองชื่อเสียงผมไม่ต้องการอะไรอย่างนั้น คุณไม่ต้องพูดว่ารักที่เป็นนะผมไม่อยากฟังเพราะสิ่งเดียวที่คุณมอบให้ผมนั่นคือความเกลียดชัง